พ่อบ้านทำอะไรคะ
จะคั่วแมงมัน
คั่วแมงมัน
คั่วแมงมันจักหน่อยก่อนนะ
อ๋อ โอ้อันนี้เราก็ เราหั่นอะไรลงไปเนี่ยพ่อ
ใบเตย
ใบเตยใส่ เอ๊ะ ตอนนี้เราก็มาคั่วแมงมันนะคะ รอคั่วไปเรื่อยๆ ให้มันสุกอ่าพ่อบ้านปรุงรสใส่
ชูรสหน่อยหนึ่ง
ชูรสหน่อยหนึ่ง อันนี้คือหั่นหั่นใบเตยใส่ลงไปด้วยนะคะ ตามด้วยเกลือ
เกลือ
มันเออเดี๋ยวจะเค็มเราไม่ต้องใส่ซอสเราสิงั้น
โอ้ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่หรอก
นะ
ใส่เกลือกับชูรสใส่เลยอ่ะ เหนียว
ลองชิมดูสิคะว่ามันรสชาติอร่อยไหม เหลืองแล้วเนาะ
นี่ โอ้ต้องชิมต้องชิมอีกันเด้อ ชิมนะ อือหือ อร่อย เค็มๆมันๆ
เคยได้นักสิเป็นโป้ก่ะ มันตรงเนี้ยมันออกจากบ้านเคย
เคยไปเก็บแบบนี้วะเก็บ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 หลังมาไปถึงปุ่น
ออกจากตรงเนี้ยทางเข้าห้องน้ำเคยทำเนี่ย
มาตำน้ำพริกก็ได้
ตำน้ำพริกก็ได้หรอน้ำพริกแมงมันเอง
น้ำพริกแมงมันเนี่ยอร่อย
เอาคั่วแล้วเราก็ไปตำหรือว่าตำสดๆยื่นมาให้ดูนะ โอ้โหน่ากินมากๆเลยค่ะเราไปกินกันเลยนะคะ มากินข้าวกันค่ะ แมงมันคั่วกับน้ำพริก
น้ำพริกแมงมัน
แมงมัน อ่า
อันนี้มันแมงมันมันคั่วกันเนาะ
กินแมงมันคั่วก่อน
โอ้ครับโอ้โอ้ไอ้ครับมั้ง ปีหนึ่งกินได้กินข้างหนึ่ง โอ้โอ้ ปีหนึ่งได้กินข้างหนึ่งครับ อืม มัน อร่อย เยี่ยม
วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณพี่ป้านาอาที่ช่วยกดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ช่องของหนู หนูจะตั้งใจทำคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ